สุดสัปดาห์นี้ช่วงวันวาเลนไทน์ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด อยากชวนทุกท่านไปเที่ยวที่จังหวัดน่านกันนะครับ เพราะว่าที่นั่นเขาจัดงาน โรจน์ระวีศรีนครน่าน เสน่ห์มนตราคุณค่าแห่งเมืองล้านนาครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่าน หน้าวัดภูมินทร์อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน ภายในงานมีอะไรบ้าง มีทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ดนตรีสด สินค้าพื้นเมือง และไฮไลท์สุดพิเศษเลยครับ โชว์การทำกาแฟดริป กาแฟเมืองน่าน ซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตกาแฟพรีเมียมจากบาริสต้ามืออาชีพ แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ เสวนากับอินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวชื่อดัง พร้อมกับมินิคอนเสิร์ตกับศิลปินชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นคุณกันนภัทร ลูกตาลชนทิชา มินตราน่านเจ้า และดนตรีโฟล์กซองเต็มอิ่มกับแสงสีเสียงทั้ง สาม วัน พร้อมกับบูธอาหาร สินค้าหัตถกรรมพื้นเมือง มาให้ชมให้ช็อปให้ชิมกันมากมายเลยครับ งานจะเริ่มต้นวันศุกร์นี้แล้วนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกแปด จนถึง สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด ที่ถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่าน หน้าวัดภูมินทร์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วไปเที่ยวจังหวัดน่านกันนะครับ